หลังเหตุการณ์บุกสวนท้อ ดื่มเหล้าวิเศษเทพ หงอคงก็เหาะหนีหายลับฟ้า ภายในห้องเฉินหลุน ยอดเทพแห่งสวรรค์รวมตัวกันแน่นขนาด ทหารสวรรค์ยืนเฝ้าประตูอย่างตึงเครียด เง็กเซียนฮ่องเต้ทรงนั่งบนบัลลังก์มังกรทอง พระพักตร์เคร่งขรึม หงอคงบังอาจเหยียบศักดิ์ศรีฟ้า ไม่อาจให้อภัย เสียงเทพผู้เฒ่ากล่าวขึ้น วารตนนั้นมิใช่เซียนธรรมดา พลังไม่อาจประมาท นาจาเดินออกมาคุกเข่า ขอข้าเป็นผู้นำทัพปราบ เง็กเซียนโบกพระหัตถ์ไม่เพียงเจ้าข้าจะส่ง ตู่ไต้เจี้ยง เจ้ากงหมิง และเทพเอ้อหลางร่วมศึก เสียงกลองศึกสวรรค์ดังก้อง กลีบเมฆหมุนวน ฟ้าเตรียมส่งเทพ กลางสายลมแรงแห่งพลบค่ำ หงอคงยืนบนยอดผา เบื้องหลังเป็นถ้ำผลึกแห่งเผ่าลิง เบื้องหน้าคือเมฆหมอกเคลื่อนคลุมขอบฟ้า จะส่งใครมาอีกก็ส่งมาเถอะ ข้าผู้นี้คือมหาเซียนเสมอฟ้า เขาหยิบกระบองทองขึ้นเคาะพื้นหนึ่งที แผ่นดินสะเทือน สายฟ้ากรีดฟ้า ดวงตาหงอคงเปล่งประกายเจิดจ้า เสียงฟ้าร้องกึกก้อง เมฆดำแยกออก นาจาในร่างสามเสียนแปดกร ปรากฏพร้อมกงจักร ห่วงทอง หอกไฟ ลอยลงมาจากฟ้า เปลวเพลิงมังกรหมุนวนรอบตัว วารบังอาจข้าจะมาสั่งสอน หงอคงหัวเราะ กระบองทองเหวี่ยงเป็นวง ทั้งสองปะทะกันกลางเวหา ไฟประสานกับทอง เหล็กกระทบเหล็ก เสียงสะท้อนกึกก้องจนยอดเขาเริ่มแตก อากาศสั่นสะเทือน เทพเอ้อหลางปรากฏในร่างอินทรีทอง มาพร้อมกับเหาฟ้า แผ่ปีกด้วยรัศมีเทพ ห่อลงมาด้วยความเร็วเหนือเสียง พุ่งโจมตีแบบฉับพลัน หงอคงควงกระบองทอง แหวกเมฆพุ่งสวน การต่อสู้บังเกิดกลางอากาศ คลื่นพลังซัดเข้าหากัน ก็เกิดเสียงดังกัมปนาททั่วฟากฟ้า เทพเอ้อหลาง เจ้าคิดสยบข้าได้หรือ ศึกยืดเยื้อ ทัพเทพเริ่มโอบล้อม หงอคงยืนอยู่บนเขา ยิ้มเยาะ จะให้ลิงตัวเดียวสู้หมื่นเทพได้อย่างไรหรือ หงอคงดึงเส้นขนจากอก เป่าลงพื้น กลุ่มควันพวยพุ่งพุ่ง ร่างหงอคงอีกนับร้อย ปรากฏพร้อมกัน กำกระบองเหมือนต้นฉบับทุกประการ จำไว้ทุกตัวล้วนเป็นข้า เหล่าเทพเริ่มถอยตั้งหลัก ศึกนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด ตอนต่อไป หงอคงถูกจับขังหม้อหลอมยา